สวัสดีครับผมมาร์ค DCAR ครับผมแล้ววันนี้มาอยู่กันที่ DCAR ครับ
โอ้โหเปิดอย่างนี้เลยเหรอ นี่คือใคร
แจ็คแป๊บโฮ
บอยสติกเกอร์รอดู
บอยสติ๊กเกอร์ก็มา
มันครับสวัสดีครับผมบอยสติกเกอร์ครับวันนี้เรา
เดี๋ยวเสียงเป็นไรพี่เสียง
พี่บอยเป็นอย่างนี้
อ๋อพี่บอยอ๋อเอกลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้อ๋อ
ใช่พี่บอยต้อง ใช่เอาแบบแชมป์300ไป
โอ้แชมป์300ก็มา
เดี๋ยว เปิดแบบแชมป์300 เดินใหม่เลย
ครับผม
5 4 3 2 1 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมของเราครับวันนี้ครับเรา แชมป์จะต้องมีรอเรือ
กระดกลิ้น
ใช่เลียนแบบใครไม่ได้ก็เลียนแบบพวกเรากันเอง
เลียนแบบพี่โอมไหมเลียนแบบ
อะไรนะ
พี่โอม
ลองดู
สวัสดีครับวันนี้เรามาขายครับไม่ได้รีวิวครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้เรารถทั้งสองคันมาขายนะครับเชื่อไหมแล้วกูก็ไม่กล้าทำต่อเลย ท่านผู้ชมที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะงงเฮ้ยมึงทำอะไรกันเอาอย่างนี้แล้วกันครับสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้เรามารีวิวครับไม่ได้มาขายเห็นมีดราม่าเยอะมากในคอมเมนต์เนี่ยเราลงคลิปไปคลิปหนึ่ง
Okay. ครับผม
ขายคันนี้เราลงคลิปขายคันนี้ถ้าเห็นมันจอดแบบนี้ไม่ได้มาโชว์ครับเอามาขายล้วนๆครับวันนี้ครับบอกเลยนะครับคันนี้ขายแล้วนะครับคันนี้ขายแล้วนะครับเราลงคลิปขายคันนี้
ครับ ครับผม
เราก็บอกราคาของเราไปเราก็บอกว่าเฮ้ยของมันราคาขึ้นนะโอ้โหคอมเมนต์กันสนุกมาก
ครับผม
คอมเมนต์ก็มีเยอะแยะมากคนนี้เข้าใจและไม่เข้าใจไอ้คนที่เข้าใจก็จะบอกว่าอ๋อพี่เข้าใจมันเป็นรถสะสมเข้าใจมันเป็นรถน่ารักไอ้คนที่ไม่เข้าใจแหมเฮียราคานี้ซื้อ
คอมเมนต์ ครับผม ครับพี่
Fortuner ก็ได้ โอ้โหราคาเนี้ยนี่ซื้อ BM ตัวเก่าๆยังได้โอ้โหราคานี้ขับ Civic ดีกว่า ราคาขึ้นได้ขึ้นแล้วมึงไม่เก็บไปใช้เองล่ะอีดำ
ต่างๆนานา
พิมพ์มาบอกเรา
เสียงอะไรเสียงนายโย่งป่ะครับ
เสียงนายโยงมา <laughs> โหชอบมากแต่ละคอมเมนต์ราคานี้นะไอ้นมขับ Fortuner ดีกว่าจ้ะ <laughs> เราเข้าใจ
ครับผม
ท่านต้องเข้าใจก่อนว่ารถที่ใช้งาน
ครับผม
กับรถสะสม
สะสม
กับรถในฝัน
ครับผม
มูลค่าแม่งต่างกันโดยสิ้นเชิงต้องอธิบายแบบนี้ครับรถแต่ละคันชอบไม่ชอบเราไม่ว่าเราต้องขอบคุณนะครับที่ให้การเข้ามาดูกับเราและคอมเมนต์ร่วมสนุกกับเราเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วเราก็ยินดีมากๆแล้วฟังทุกเหตุผลจากทุกท่านเรามาดูครับว่าระหว่าง2คันนี้ฝั่งนี้คือ Cube 3ฝั่งซ้ายเนี่ยคือ
ครับผม
Cube 2 Cube 2ความแตกต่างระหว่าง
คิ้วสอง
Cube 2 กับ
กับสาม
Cube 3ต่างกันยังไงไปชมกันครับ
ไปชมครับ
มาครับ เริ่มแรกผมพาไปดูกับรถ Cube 2ก่อนดีกว่าครับอ่ะเรามาสังเกตก่อนว่าทำไมมันถึงเรียกว่า
ครับผม
Cube 2 และทำไมมันถึงเรียกว่า
ครับผม
Cube 3 ได้ครับเริ่มจาก
คิวสาม
Cube 2ก่อนนะครับ Cube 2เนี่ยอันนี้เป็นหน้าเดิมๆ original น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้
อืม
เหมือนเป็นหน้าเขาเรียกอะไรหน้า minor change หรืออะไรสักอย่างผมไม่แม่นขนาดนั้น
ครับผม
กลัวพูดไปและเดี๋ยวมันจะผิด
อ่า
อ่ะอย่างนี้ละกันเขาเรียกไอ้ไฟกลมๆอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกไฟจอไข่
อ๋อไฟกลม ไฟไข่
ไฟจอไข่
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติกล้องเข้ามาใกล้อีกอันนี้จะเป็นจอไข่จะไม่ใช่จอไข่
ไม่ได้จออันนี้จอ
ไม่ได้จอ อันนี้จอไข่ได้จอไข่เลยนะครับอันนี้เป็นไฟจอไข่อันนี้เป็นไฟกลมๆแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเดิมๆ
จอ ครับผม อ่า
original
ครับผม
นะครับสีสันสวยงามครับคันนี้ย้ำว่าไม่ได้ขายนะครับย้ำว่าไม่ได้ขายวันนี้ไม่ได้มาขายเลยเพราะคันนู้นขายแล้ว
ครับผม
แพงจังไอ้นม ไม่เก็บไว้ใช้เองเรา
ยังไม่จบยังไม่จบอีกอ๋อ
ขายแล้วพี่ ขายแล้วพี่
ขายแล้ว
ราคาเท่าซีวิกเลยไปซื้อซีวิกดีกว่าขายแล้วนะ ที่สำคัญกว่านั้นเจ้าของใหม่เอาซีวิกมาแลกด้วยพนมอ๋อเนี่ยเอาซีวิกมาแลก
เอาซีวิกมาแลกด้วย
ใช่ มาดูถึง Cube 2กันบ้างดีกว่าครับ
ครับผมมาคิวสองดีกว่าครับ
<laughs> มาดูถึง Cube 2นะครับที่เรียกว่า Cube 2คือมันมีเบาะ2แถว
ครับผม
เบาะ2แถวนะครับ
อ่า
แล้วถ้าถามว่าดูจากภายนอกดูยังไงให้เป็นเบาะ2แถวก็ส่องเข้าไปดูไงฮะ
ให้เป็นบอกสองแถว อ๋อก็ส่องก็แค่ส่องเลย
ส่องเข้าไปใช่ ใช่
อ๋อ
เอ้า
ภายนอกไม่มีแตกต่างเลย
ก็ส่องอยากดูเบาะกี่แถว
สองแถว
2แถว
อ่ะ
เราดูจากภายนอกดูยังไงอ่ะก็ดูอย่างนี้อ่ะส่องเข้าไปเลย
ดูยังไง อ๋อไม่มีอะไรแตกต่างเลยภายนอกไม่มีเลย
ไม่ มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมได้อะไรจากตอนนี้
ครับ
นะครับผมนี่ภายในมีแค่เบาะ2แถวเบาะ2 แถวที่เราคุยกันคือจะมีแค่เบาะหน้า
ครับผม เบาะหน้า
และเบาะกลาง
เบาะกลาง
เบาะแถวหลังไม่มีครับ
ครับผม
ข้อดีของนิสสันคิวคือเวลาเปิดอันเนี้ยมันเปิดได้กว้างเลย
อ๋อ
แต่ปัญหาคือมึงก็ต้องหาพื้นที่พอสมควรนะ <laughs> สมมติไปจอดชิดคันหลังมึงก็เปิดไม่ได้อะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เหมือน Honda Jazz ที่มันเปิดวืดขึ้นอย่างนี้แต่พอมันเปิดมาเป็นอย่างนี้ครับมันดูโล่งไหมเห็นไหมมาร์คเห็นไหมข้างในมันโล่งมากนะ
อ่า โล่งครับ
ข้างในมันโล่งมากและที่สำคัญกว่านั้นคำว่า Cube C-U-B-E แปลว่าอะไร
น่ารัก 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 ไม่ใช่เหรอคนละคิ้วเหรอ
มึงจบที่ไหนบางบอกกล้องเขาไม่ได้เอาแบบภาคภูมิใจเลย
ไม่พูดดีกว่าพี่เดี๋ยวโรงเรียนเสียหาย
CUBE มันไม่ได้ว่า cute ที่แปลว่าน่ารักครับอันนั้นมัน cute
ครับผม อ๋อคิ้ว
มันแปลว่าน่ารักอันนี้มันเป็น cute
เอาอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้
โอ้ยภาษาอังกฤษก็ได้
โอ้โหสบายเลย
ซาบูอยู่แล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรพี่แค่นั้นแหละ
นี่กูตั้งรับมานะ
อ๋อตั้งรับเลย
ไม่มีเหรอ
สีเหลือง
yellow เฮ้ยสุดยอด
ขนม
เยลลี่
ก๋วยเตี๋ยว
เย็นตาโฟ
<laughs> พอแล้วเดี๋ยวจำอยากเล่น
ไม่มียาเหรอ
ไม่มีพี่
เอายาดิอยาก
ยาอะไร
เย็นเตรกอะ
อ๋อ
เจ้าของได้ครับ
โตน้ำ
ไปกันเรื่อยเลยเอ้ามาต่อถึงเรื่องรถครับ คิ้วเนี่ยมันแปลว่าลูกบาศก์
Okay. อ๋อคิ้ว
ลูกบาศก์คือสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับรถคันนี้ก็เลยจะเหมือนลูกบาศก์นะลูกบาศก์ก็คือสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับรถคันนี้ก็เลยจะออกกล่องๆนะครับมันเลยชื่อว่า
ครับผม อ่า
Cube
ครับผม
Cube 2ก็เลยดูว่าเห็นไหมมีเบาะ2แถว
มีเบาะสองแถว
มีเบาะ 2แถว
อ่า
มาเครื่อง 1,400 ซีซีที่มันเป็นปัญหาไปเปิดดูผมพาไปดูไปเปิดมาถึงในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับพอเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับคันนี้เป็นเครื่อง
Okay.
1,400 ซีซีถ้าเปรียบเทียบกับคันนี้นะคันนี้เราได้เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องทีด้ามาแล้ว
ครับผม อ่า ทีด้า
หมุนมาเป็นเครื่องทีด้ามาแล้วนะครับอันนี้เป็นเครื่อง
ครับผม
1,800 อันนี้เป็นเครื่อง 1,400 ซีซีที่เขาว่ากันว่า
ครับผม
มีปัญหาเรื่องความร้อนแต่ช่างไทยเก่งนะทุกวันนี้ทำจบแล้วแค่เปลี่ยนพัดลมเพราะอะไรนะครับพี่มาร์คดูนี่แต่พัดลมจริงอยู่นี่หน้าเครื่องนี่
อ๋อ ครับผม
ท่อไอเสียงนี้
อ๋อ มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้ที่ญี่ปุ่นไม่เป็นไรบ้านเขาหนาวนะ
อ๋อ
แต่ที่บ้านเรามันร้อนฮะ
เมืองไทยเราอากาศร้อนแหละ
อากาศมันร้อน
อ่า
เห็นไหม
ครับผม
เนี่ยจริงๆมันจะมีพัดลมมีหม้อน้ำอะไรอยู่ตรงนี้เห็นบ้านที่ท่อไอเสียนี่หม้อน้ำเลยแม่งติดเลยเห็นไหมพอติดเสร็จปุ๊บการระบายความร้อนมันไม่ดีมันเลยทำให้รถเรามีความร้อนแต่ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นมันขับได้เพราะบ้านเมืองเขาเย็นกว่าเราเยอะใช่ครับอันนี้เป็นเครื่อง
ครับ อืม อ่า บ้านเมืองเขาเย็นใช่ครับ
1,400 ซีอันนี้คือเครื่องโรงงาน
ครับผม
มันจะมีเครื่องโรงงานก็มี2ตัวด้วยกันมีเครื่อง 1,400 ซีกัน 1,500 ซีซีแต่ผมไม่ทราบนะว่า 1,200 1,400 ซีซี 1,500 ซีแม่งมาจากรถอะไรไม่เอามันมาจากปีอะไรไม่รู้
ครับผม
นะครับทั้งหมดที่เราเห็นทั้ง2ตัวเขาเรียกว่ารหัสตัวถังที่ Z11
Z11
Z11 มาจากอะไรเดี๋ยวพาไปเปิดดูไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่ามาดู
B Z11
นี่ครับ ที่เขาเรียกกันเนี่ยครับ Z11 Z11 คืออะไรนี่รหัสตัวถังขาดเจ้าอายอยู่บ่ได้ หักเจ้าลาย นี่ครับรหัสอยู่บ่ได้
ไม่ใช่สิโอ้โหเคลิ้ม
เออครูเต้ยมานี่หันหลังไปดูนี่ครูเต้ย ขาดเจ้าอายอยู่บ่ได้หักเจ้าลา
โอลา
ยเนี่ยครูเต้ยมาจริง คิดทอดเจ้าแท้เด้ ไอ้เหี้ยเล่นแซวจนคนส่งน้ำแข็งแล้วกูครูเต้ยสวัสดีครับ แฟนคลับเป็นแฟนคลับพวกเรามาทุกวันนะนี่มาทุกวันเลย ส่งน้ำแข็ง <laughs> นะครับรหัสตัวถังที่ Z11
ครับผม
มันจะมีตัวใหม่กว่านี้1ตัวชื่อรหัสว่า Z12 นะครับ
Z12
ก็จะแพงกว่านี้ขึ้นไปนะครับผมจะอธิบายแบบนี้ครับถามว่าทำไมมันถึงราคาขึ้นเรามาคุยถึงเรื่องนี้กันก่อนอย่าหนีบมือนะกูตบนะ
อ๋อ
ไม่หนีบนะ <laughs> ที่ชอบเล่นเนี่ยพอกูเตือนกูไม่เตือนนะเอาเลยเปิด นะครับถามว่าทำไมมันถึงราคาขึ้นครับเนื่องจากรถรุ่นนี้ครับการนำเข้ามาทั้งลำมันแพงมากเขาเรียกว่าการนำเข้าแบบ32การนำเข้าแบบ32เนี่ยมันจะโดนภาษีอยู่ประมาณสัก 280% ผมไม่แม่นข้อมูลนะครับแต่ประมาณนี้นะครับคราวนี้ในอดีตนะครับเขาก็เลยมีการนำเข้าแบบจดประกอบจดประกอบคืออะไรโครงรถมา
ครับผม
เครื่องมา
อ่า
เกียร์มา ล้อมา
ก็
แยกกันมา
แล้วก็เอามาประกอบ
แล้วก็มาบรรรวมในไทยใหม่นะครับโดยปกติแล้วถ้าเอาตามหลักการถูกกฎหมายที่ถูกต้องเป๊ะเลย
อ๋อ ครับผม
เครื่องกับเกียร์ต้องรหัสไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าสายการผลิตตัวถัง Z11 เลขเครื่องแม่ง Z11
ครับผม
ล้อเกียร์ Z11 เลยคราวนี้เขาเรียกว่าเหมือนกันนะครับแต่มีไหม
มี
มี <laughs> มีคนทำไหมมีนำเข้ามาทั้งคันแต่แอบมาจดประกอบมีไหมมี
มี มี
<laughs> ในอดีตเนี่ยเขาสามารถจดประกอบได้ครับเอาเครื่องมาเอาโครงมาเอาล้อมาประกอบในไทยได้แต่โดนภาษีอยู่มัน180ประมาณ
ครับผม
200% ประมาณนี้ไม่แม่นข้อมูลแต่ประมาณนี้
ครับผม
มันถูกกว่าเท่านึงอ่ะ
อ่า
มันถูกกว่าเท่านึงเขาเลยนิยมนำเข้ามาแล้วมาจดประกอบในไทยแต่พอมียุคหนึ่งครับรัฐบาลประกาศว่าไม่ให้มีการจดประกอบในไทยเลย ห้ามจดประกอบเด็ดขาด
เด็ดขาด
รถมันก็เลยไม่สามารถจดประกอบได้และเชื่อไหมครับว่าอะไหล่มันเยอะมาก2รุ่นนี้นะอะไหล่เยอะมากเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตอนที่เขานำเข้ามาก็กูจดไม่ได้ ไปอยู่ไหนก็ไปเป็นอะไหล่ครับตอนนี้นะครับรถพวกนี้ความต้องการเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ครับผม
เพราะมันเริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆรถมันน่ารักใช่ไหมรถมันน่ารักคราวนี้ความต้องการเลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสร็จปุ๊บนะครับมันก็เลยทำให้พี่บูบูมา
น่ารักขึ้นเรื่อยๆอ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้
เอ้ยลงมา
เอาไปใส่จานให้เขาพี่ไป
เอาถ่ายอยู่เหรอ เอาถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่แล้ว
โทษโอ้เอาไปใส่จานให้พี่เขา ไปเรื่อย <laughs> กูว่ากูทะเลาะกับกูคนเดียวไม่พอกูต้องทะเลาะกับเขาอีกนะ <laughs> มาถึงตอนที่เขามาบอกว่า
มา <laughs>
เคิร์ฟ
ยังเคิมอยู่
อยู่นะครับมันมาถึงตอนที่ในส่วนของประเทศไทยไม่สามารถจดทะเบียนได้แล้ว
ครับผม
นะครับรถก็เป็นอะไหล่เยอะแยะมากมาย
อ่า
อะไหล่ก็ถูก
ครับผม
แต่ตัวรถทำไมมันแพงขึ้นเนื่องจากว่าคนต้องการรถมี100คน
ครับผม
แต่รถแม่งเสือกมี10คันเท่านั้นเอง
อ่า
ผมให้คุณ500,000คุณขายไหม ไม่ขายหรอกไอ้เจ้าที่สองมันน้อง520,000เว้ย 520,000 เชงมึงขายเขาที่ 520,000ไอ้เจ้าเนี้ยขายพี่ผมก็ขาย560,000เว้ย
ไม่ขาย เขาเรียกว่าเชงเชง ครับผม อ่า
ไอ้คนที่สี่บอกผมเอาครับผมเอานี่ไงราคามันเลยขึ้น
อ่าใช่
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
นี่คือเหตุผลของราคาที่มันขึ้นเพราะมันไม่สามารถจดทะเบียนใหม่ได้แล้ว
อ่า มันเหมือนกับว่าอะไรนะพี่ demand supply
Demand supply
อ่า
ถั่วต้มเลยครับ
ถูกต้องก็พอ
ถูกต้องนะครับเรามาถึง Q3 กันบ้างครับมาดู
อ่า
Q3 นะครับไอ้รถคันนี้นะครับมันคือรถ Q3 นะครับเป็น Q3 เป็นชุดแต่งเขาเรียกไรเดอร์นะครับเป็น
ไรเดอร์
ไรเดอร์ใช่ครับอันนี้วางเครื่องมาใหม่เนื่องจากว่าเครื่องเจ้าของเก่านะครับเจ้าของเก่าวางเครื่องมาใหม่เป็นเครื่อง
ครับผม
1,800 ซีซีเป็นเครื่องทีด้าบ้านเรา
อ่า
อ่ะคันนี้เห็นไหมหม้อน้ำก็ไม่เกี่ยวอะไรแล้วเห็นไหมท่อไอส่งไอเสียเห็นไหม
อ่าครับพี่
คันนี้สบายครับเรื่องปัญหาความร้อนไม่มีเพราะทีด้าก็เป็นทีด้าบ้านเรานี่ไง
ความร้อนไม่มี อ่า
เติมเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องขับชิวๆ
ต้องผิวปากด้วยเหรอพี่
ชิวไง
อ๋อชิลอ๋อชิล
ใช่ท่านชิว
<laughs>
ไม่ถามเขาหน่อยเขาเปิดอะไร เปิดไฟเลี้ยว
ไม่รู้
บ่งไม่ทันค่ะ
บอกมือ
ฟอร์จูเนอร์ขับผ่าน
เปิด
ราคาเท่ากันฟอร์จูเนอร์ขับผ่าน
ยังหมุนอยู่เลยยังหมุน ไม่ใช่ฟอร์จูเนอร์นะคิ้วอ่ะ
เปิดกระจก นี่ครับ 1,800 ซีซี
ครับผม
นะครับคันนี้แรงมากแรงไม่ใช่แบบหูยแม่งแรงเหมือนรถเทอร์โบไปแข่งกับเขาแต่หมายถึงว่าแรงอะแรงในรุ่นของมันแล้วกันนะครับแรงกว่าเครื่อง
ครับผม
1,400 ที่มันควรจะเป็นนะครับนี่ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเรามาดูข้างในที่เราบอกแล้วครับมาดูแล้วก็มาดูนะครับภายในก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปครับก็แล้วแต่ใครแต่งแนวไหนมีหลายแนวมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวแบบเทาดำนะครับลาย
Okay.
diamond cut เขาเรียก diamond cut หรือบ้านเราเรียกข้าวหลามตัดนี่คือเบาะ2แถวใช่ไหมและที่บอกว่าคิ้ว3ดูยังไงมาดูตรงนี้ฮะนี่คือคิ้ว3คือมันจะมีเบาะแถวสุดท้ายขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม
ครับผม ครับผม
อยู่นิ่งสิลูกดื้อไงดื้อไง
นิ่งสิ ทะเลาะกับเบาะด้วย
คนนี้แหละทะเลาะกับเบาะแล้วก็เอานี้นี่เป็นที่พิงอะที่พิงหัวดึงมาเลย
ดึงออกมาเลย
ฮึบ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ฮะอ่ะนี่ครับ
เจ้าของรถจริงไหมเนี่ย
กูไม่เคยนั่งหลังไงไอ้เฮียกูไม่ได้ขับไง
อ๋อ อ๋อขับอย่างเดียว
เห็นไหมฮะรถคันนี้ก็เลยมีเบาะ3แถวเลยเรียกว่าคิ้ว 3ครับ
ครับผม คิว 3
หลายคนอาจจะงงแหม มันคงต้องแคบแน่ๆเลยเพราะว่าเอาแถว3เข้าไปยัดยังไงก็แคบ
ครับผม
คำตอบคือไม่ครับผมพาไปดูว่าทำไมมันถึงไม่แคบ
Okay.
และที่หลายๆคนถามว่าพี่แล้วถ้ามันมีเบาะ3แถวภายในมันจะแคบหรือเปล่าเพราะตัวรถมันเท่ากันนี่
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหมมีเบาะหน้าเบาะหลังเบาะ3ยังไงก็ต้องแคบคำตอบคือไม่แคบครับเนื่องจากว่ารถที่เป็นคิ้ว2กับคิ้ว3ความยาวต่างกันอยู่7นิ้ว
7 นิ้ว
เนี่ยต่างกันอยู่7นิ้วพอดี
โอ้โห
อะไรกูหมายถึงตลับเมตร
7 นิ้วเลยเหรอ อ๋อจะโชว์ตลับเมตร
นี่มัน โชว์ตลับเมตร
อ๋อแล้วทำไมอย่างนี้ล่ะ
ใช่ <laughs> ก็มันอยู่ตรงนี้อะไม่ต้องทำไงอะ
อ๋อ ก็อย่างนี้ก็ได้นี่
เอาอย่างนี้ล่ะ เราจะโชว์ตลับเมตรเพื่อมาวัดกันดูครับสังเกตจากประตูนะครับประตูเนี่ยครับมันจะมีความยาวมากกว่าคิ้ว2 7นิ้วด้วยกัน
ครับผม
ถ่ายหลายท่านแหมมั่วหรือเปล่า
อ่า
นี่แล้วจะเอาอะไรไปวัดเนี่ยมั่วพวกมึงเอาอะไรไปวัดเอาอะไรไปวัด
บินโตนี่ครับบินโต
กูก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปอ่ะสวัสดีครับพระอาจารย์
<laughs>
วันก่อนกูบอกเลยพระเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลง
ครับผม
และชอบฟังเพลงไม่ใช่ฟังเพลงร็อกด้วยเพลงป๊อปไม่ใช่
เพลงป๊อป
ฮิปฮอปก็ไม่ใช่ชอบฟังเพลงเร็กเก้
ฮิปฮอป และเก้ยังไงพี่ยังไง
วันก่อนไปนั่งฟังพระสวด อีกไม่นานสกาเลยนะกูนี่ฮิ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 อย่างนี้เลย
อีกไม่นานสกาเลยนะ
อีกไม่นานสกาเลยนะฮิฮิฮิ ไปซะแล้ว
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ smoke weed every day ไม่ใช่พระเรา
เรา
เดี๋ยวกรมศาสนาก็มา
ครับผม
เราเอาอันนี้ไปวัดครับเราจะมาดูกันว่าถ้าเป็นคิ้ว3ความยาวของประตูเท่าไหร่
ครับผม
จริงหรือเปล่ายาวกว่า7นิ้วจริงหรือเปล่าอ่ะดูครับดึงมาเลยครับ ไอสัตว์ไกลไป เอาแค่ประตูไอ้เหี้ยกูพูดถึงประตูจากขอบประตูจนถึงตรงนี้ครับ41นิ้ว
อ๋อ
เห็นไหม41นิ้วพอดี นะครับวัดเป็นนิ้วให้นะจะได้ไม่งงนะครับ41นิ้วเอาไปดูคันนู้นบ้างครับเอามาวัดครับอันนี้จะมาถึงคิ้ว2กันบ้างครับ
ครับผม
มาถึงคิ้ว2ฮะคิ้ว2วัดจากประตูมาถึงประตูอีกฝั่งไอ้ขอบประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
Okay.
นี่ครับ 34.5 ต่างกันประมาณ7 นิ้ว
7 นิ้ว
7 นิ้วตัวอย่าง ไม่ใช่ ไอสัตว์เอ้ยอยากโชว์อยากโชว์
อ่าโห
อยากโชว์จังใด <laughs> นะครับยาวกว่ากัน7นิ้วครับ
7 นิ้วครับ
มันเลยทำให้ตัวถังนะครับที่เป็นแถว2ความยาวและความสบายเท่ากันแต่ที่มันยาวไปเพื่อไปรองรับแถว 3 เท่านั้นเองนะครับเรามาถึงกันว่าและช่วงราคาของมันมีแต่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่กันบ้าง
แถว 3 ครับผม ครับผม
ถ้าเป็น Cube 2นะปัจจุบันขายกันอยู่ประมาณ 400,000 ขึ้นไป
400,000
แล้วแต่ออปชั่นแล้วแต่สภาพรถบางคันโว้ยได้
ครับผม
500,000 พี่มันคุยไม่ได้เพราะมันแล้วแต่สภาพรถแต่พอเป็น Cube 3มันจะมีส่วนที่แพงกว่ากันอยู่ประมาณสักเกือบแสน
ครับผม
ต่างกันที่ออปชั่น
ออปชั่นภายใน
ใช่มีอะไรบ้างของแต่งมีอะไรบ้างเครื่องเป็นตัวไหนแล้วอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเครื่อง
ครับผม อ๋อ
1,800 แบบผมนี่ก็ราคาดีขึ้นมาหน่อย
ราคาดีขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับดังนั้นรถทั้งสองคันถามว่าจะมีช่วงของราคาลงไหมสำหรับผมนะถ้าหากว่ามันจะต้องลงจริงๆจะเป็นค่อยๆย่อตัวจะไม่มีพรวดพลาด
ครับผม
เพราะว่ารัฐบาลยังไม่เปิดโอกาสให้จดทะเบียน
ให้จดทะเบียน
ใช่แต่ถ้ามันจะลดฮวบไปเลยมีถ้ารัฐบาลให้เปิดให้จดทะเบียนใหม่แต่คำตอบค่อนข้างยากครับและปัจจุบันราคารถทั้งสองคันค่อยๆดีดตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับดีดตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแต่มันก็แตะจุดประมาณไม่น่าจะเกิน
ครับผม
600,000 บาทความคิดเห็นผมส่วนตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นรถสะสมแต่ถ้ามันจะขึ้นไปมากกว่านี้หากว่าคนเริ่มหันมาเล่นกันเยอะมากขึ้นเฮ้ยน่ารักมึงก็อยากได้
ครับผม อยากได้
ไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้
ไอ้นี่ก็อยากได้
เล่นตัวเลยครับราคารถมันขึ้นแน่นอนครับฉะนั้นใครที่ซื้อไปตอนนี้นะครับแน่นอนราคามันแข็งไม่ลงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะทั้งสองคันนี้เราก็ทำเต็มที่ซื้อพร้อมกันนะ
ครับผม แต่
กูขายก่อน <laughs> คันนี้รถผมเองนี่รถพี่ชายผม
ครับผม
<coughs> ยุกันซื้อ <coughs> เอาขับเล่นด้วยกันนี่ยุนะก็ยุขึ้นด้วยพี่กูยุขึ้นเอา
ยกขึ้น แล้วพอเขาตกลงซื้อ
กูก็ขายกัน
<laughs> แล้วไหนบอกอยากขับเล่นด้วยกันไง
ยากเลย ไม่ได้ขับสักทีเลย ครับนี่รถผมเองแต่ขายแล้วนะครับคันนี้ขายแล้วลูกค้าขายแล้วนะครับเอา
ครับผม
Civic FD สีแดงมาแลกนะครับคันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับเอามาให้เปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่าง
ครับผม ครับผม
Cube 2กับ Cube 3 บางคนก็บอกว่าเฮ้ย
มันแตกต่างกันยังไง
Cube 3นะความยาวมันยาวกว่าขับดีกว่าบางคนมนแหน่
ครับผม มนแหน่มนแหน่
Cube 2สั้นๆน่ารัก
น่ารัก
ก็แล้วแต่ท่านจะชอบครับทั้งสองคันแบบนี้นะครับติดตามได้ตามเพจต่างๆทั่วไปเขามีประกาศขายค่อนข้างเยอะคุณก็ไปเลือกดูสภาพกันเอาเองนะครับวิธีการดูรถยังไงเราก็มีลิงก์ไว้บนนี้ให้ดูแล้วนะครับเราไม่ได้มีแค่เฉพาะนิสสันคิวเรามีนี่ทางนี้
ครับผม
นี่ครับ Honda Freed เราก็มีนะครับเรามีรถต่างๆให้เลือกกว่า40คันและรถของพวกเรานะครับพร้อมใช้
ครับผม
แต่งให้เบ็ดเสร็จเลยล้อใหม่ยางใหม่
เติมน้ำมันขับอย่างเดียว
น้ำมันถังแรกเราเติมให้
เติมให้ด้วย
ถ่ายน้ำมันเครื่องเราเป็นคนถ่ายให้นี่แต่ถ้าท่านผู้ชายท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีครอบครัวมาซื้อรถกับเราเรามีบัตรอาบน้ำฟรีให้
นี่ อ๋ออาบน้ำรถแหละเผื่อรถสกปรก
อาบน้ำตัดขนหาเห็บตัดเล็บให้ด้วย
อ๋ออาบน้ำหมาเฉยเลยโอ้โห
ไม่ใช่ อาบน้ำฟรีเรามีบัตรอาบน้ำฟรีให้นะครับ
ครับผม
ที่ฟาร์มจระเข้สามพรานใช่บ่อใหญ่เลยนะนี่อลังการบ่อเบลเลอร์
โอ้โห โอ้โห
บ่อเบลเลอร์เลยใช่ครับลงไปไม่เกิน3วิ
บ่อรวมแหละ
บ่อรวมลงไปไม่เกิน3วิ อาดเลย บ่อจระเข้แดก นะครับมาซื้อรถกับเรานะครับเรามีรถให้เลือกกว่า 40 คัน รถของเรามีคุณภาพทุกคันครับเราขายความจริงใจแค่เพียงมีรถเป็นทางผ่านให้คุณกับผมมารู้จักกันเท่านั้นเองฉะนั้นแล้วนะครับหากว่าอยากซื้อรถกับเรานะครับติดตามได้ทางเพจของเราตรงนี้นะครับ และโทรมาหาเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้ อยู่ตรงนี้นะครับกด subscribe ให้พวกเราด้วยในช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ DCAR Channel ครับตอนนี้จะล้านแล้วครับ
ครับผม ล้านซับแหละ
ตังกูที่หมดไปแล้วครับจะล้านอยู่แล้วครับไอ้เหี้ยได้มานิดเดียวเอง
อ๋อ ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน YouTube ของเราด้วยและเดี๋ยวเราจะมีช่อง TikTok นะครับกดให้ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูพวกเรานะครับตลกตลกเท่านั้นแหละครับไม่ได้ขายรถหรอกครับเอาความสนุกสนานให้ท่านดูในช่อง
ได้แล้ว ครับผม
TikTok ของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ